ข่าวภาคเหนือวันแรกข่าวภาคเหนือข่าวแรกวันนี้นะครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านขบวนสวนสนาม
ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ได้นำกล่าวทบทวนเข้าร่วมประมาณ
นายศิวัฒน์ธรรมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ
หนึ่ง พิง
ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพ.ศ.
ราชนเวศราชนิเวศ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีกองลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือจิตอาสาพระราชทานร่วมในพิธี ที่สนามโรงเรียนบ้านสันโค้งจังหวัดเชียงรายนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือเนตรนารีเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีจากทุกสังกัดรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีการเชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดเชียงรายและพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้มีผลงานดีเด่นด้านกิจการลูกเสือจากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์สิริพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านลูกเสือจังหวัดเชียงรายเป็นผู้นำกล่าวร่วมปฏิญาณตนอย่างพร้อมเพรียงและร่วมพิธีสวนสนามกองลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆ ที่สนามกีฬาโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์ผู้บังคับกองลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีจากสถาบันการศึกษาต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนร่วมปฏิญาณตนและสวนสนามเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย
กกต ผอสกร
ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
ประจำจังหวัดแพร่
อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดแพร่
นำของ ท่านผู้อำนวยการสิทธิเดชธรรมนิธิ
เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ
ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนเทพ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในพิธีประกอบด้วยกิจกรรมเชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดแพร่การกล่าวทบทวนคำ
ครับ
นายปรีชาชาญอินทรชีพ
ปฏิญาณของลูกเสือ และพิธีสวนสนามของกองลูกเสือเนตรนารี
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ
รวมถึงมอบเกียรติบัตรแก่กองลูกเสือและเนตรนารีที่มีผลงานดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เสือสามัญเด็กชายชินาทิพย์
สำหรับวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญที่ประสบกนิกรชาวไทยจะร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อพัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม วินัย และความเสียสละ โดยมีคำขวัญที่ทรงพระราชทานไว้ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ อันเป็นหลักยึดมั่นของลูกเสือทุกคน